ตอนนี้เราก็มาฮอดหม้องที่ว่าหมูน้อยของเราอยู่แล้วเนาะ หนึ่ง สอง สาม ตริง สบายดีทุกคน มื้อนี้พบกันกับช่อง CIPIA Channel เนาะ มื้อนี้เปียอยู่ที่ อยู่ที่
อยู่ที่ฟาร์มหมู
เปียอยู่ที่ ฟาร์มหมูเนาะ มื้อนี้เปียสิพาทุกคนมาเบิ่งหมูและก็สิมาเว้าเรื่องของ ของอะไร
ต้นทุนในการเลี้ยง
เลี้ยงหมูว่ามันมีต้นทุนเท่าใดแม่นบ่
แม่น
เนาะ อันนี้บ่แม่นหมูเปียเองเนาะ อันนี้เป็นหมูของ หมูของไผ
ของพ่อ
ของพ่อเพิ่น <laughs> อุ๊ย
อยู่เรือนแม่น
หมูมันตื่น <laughs> เป็นหมูของพ่อเพิ่น แต่ว่าหมู หมูเปียกับหมูเพิ่นเนาะ หมูเปียกับหมูเพิ่นแม่นอยู่ในบ้าน
แม่นอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวหลังจากที่ว่าเราถ่ายนี่แล้ว เดี๋ยวเปียสิพาไปเบิ่งหมูเนาะ ก็คือต้นทุนในการเลี้ยงหมูเริ่มต้นก็คือเราเลี้ยงเนาะ ตอน ตอนทำอิฐเราเลี้ยงสองตัวแม่นบ่
แม่น
เราเลี้ยงสองตัวเราก็ใช้ทุนเท่าใด ล้าน
โตละล้าน
ตัวละล้าน
แม่น
แต่ว่าตอนนั้นหัวอาหารหมูบ่ทันแพงเนาะ หัวอาหาร เอ้อ ราคาหมูอยู่จั่งซี้ แต่หัวอาหารหมูหั้นพี มันแบบช่วงนี้แล้วหัวอาหารมันแพงหั้นนะ มันก็แล้วแต่เนาะ ตัวหนึ่งมันถูกอยู่ ถูกอยู่เท่าใด ถูกอยู่ห้า ห้าสอบเนาะ
แม่น
ห้าสอบระยะเลี้ยงก็ประมาณสี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือนแล้วก็ ถ้าว่าเราก็ไล่เอา คันเราเลี้ยงจักตัว เราก็ไล่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งปลา มีห้ำบ่
อาหารอยู่เทิงเด้ หัวอาหารอยู่เทิง
อยู่ไส
เด้ปลา
ได้ปลา อุ้ย เห็นดิ เห็นบ่ อุ้ยหลายหลายหลายคือหลายแท้ มึงเข้าเกลือก่อน ซูมเข้า ซูมเข้าแหน่
โหยลงเลยก็ได้
ฮะ
โหยลงเลย
มันคือบ่มาว่ะ อุ้ย มาเร็ว มาเร็ว อุ้ย ตัวใหญ่เว้ย อุ้ย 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 จะมาลายแท้
ว้าว
โอ้โอ้พอแล้วมันสิหมด โอ้หลายจัง โอ้ อุ้ยเบิ่ง อื้อ ก็มาลายแท้ <laughs> อุ้ย
เด้มันพวมมา
งามเว้ย มันลอยมาแนวนี้ เนาะ
จะบ่เห็นมันตอบแหลกมันเหมือนแน่
อืมอ่ะ
กำได้หลายมาลงเลยโลดได้หลายโลด
มันสิเบิด
อันแท้ๆสิเอาลงอยู่นี่
เออเอาลง
<laughs> ฮะ นี่
แม่ปลาบู <laughs> หลายเนาะเพิ่นเอามาเลี้ยงจักถุง
สองถุง
สองถุง
แม่น
ปลาอิหยัง
ปลาปากไปเลย
ฮะ
ปลาปาก
จักเดือนบ่
ประมาณสองเดือนความสอบที่สอง
เป็นสอบบ่
แม่น
โอ้เบิดหลายเด้ไปเข้าไปเบิ่งหมูอยู่ในบ้านกัน เดี๋ยวเปียสิพาทุกคนไปเบิ่งหมูอยู่ในบ้านเนาะ เป็นหมูที่ว่าเราเลี้ยงนำกันสองคน
แม่น
นะจ๊ะ <laughs> โอเคเนาะทุกคนหลังจากที่ว่าเปียพาทุกคนไปเบิ่งหมูหมูน้อยแล้ว หรือว่าหมูขุนเนาะและเปียสิพาทุกคนมาเบิ่งแม่พันธุ์ของมัน ไปค้างไว้ก่อน
ก่อนจะจักสิเว้าเฮ็ดหยังมาก็ตัดออกเอา
โอ้คนเห็นแม่มัน
บ่ได้ค้างไงนี่เอาเลย
โอเคมาฮอดนี่เนาะเดี๋ยวเปียสิให้ทุกคนเบิ่งหมูแม่หมูแม่ <laughs> หมูแม่พันธุ์ของมันเนาะตะแดน <laughs> หมูนี่หมูที่ว่าสิเป็นแม่พันธุ์นี่เลี้ยงจักเดือนจั่งว่าสมพันธุ์ได้
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
แม่น
และหลังจากที่ว่าเลี้ยงเจ็ดเดือนแล้วจักเดือนมันจั่งออกลูก
ก็หลังจากที่ผสมพันธุ์แล้วเป็นสี่เดือน
สี่เดือน
สี่เดือนตั้งท้องสี่เดือน
รวมเบิดทั้งเจ็ดเจ็ดเดือน
แม่น
จั่งมีลูกแล้วอ๋อไปไปเบิ่งตัวต่อไปกัน
อืมเปิดมาค้างตัวเอง
อุ้ย เอ้าหมูตัวนี้ออกเพิ่งวันใดนี่
ออกไปสามวันน่ะเดะ
อืมยังไงมันให้จับจับ
กำลังเกิดเด้
โอ้ยเอาเอาเอาบ่ให้จับเอาตัวนี้ลงไปก่อนอืมอุ้ยตาหักเลยหมูกับเขาไปต่างกันจ้ะ
คนคน
น่ารักจังจักโตนี่
ฮะ
จักโต
ตัวนี้แม่นสิบโต
สิบโต
อืม
เอ้าคือมีแต่แปดโต
แม่นแยกไปซะตัวนะ
โอ้มันหลายโพดบ่
แม่น
มันออกในสามวัน
แม่นสามวัน
บัดนี้สมมุติว่ามันมันออกแล้วแหละจักเดือนจักเดือนจั่งได้ขาย
ก็ ห้าเดือน
ห้าเดือน
สี่เดือนห้าเดือน
โอเค ไป ไปเบิ่งหมูต่อไป ไปเบิ่งหมูตัวต่อไป ไป แฟนมาฮอดจุดนี้เนาะทุกคน แล้วเปียก็สิให้เบิ่งหมูของเราสองคนที่ว่าเลี้ยงนำกันเนาะ อุ้ยตัวใหญ่
ตัวนี้เป็นหมูขุน
อืมนี่เลี้ยงได้จักเดือนจั่งได้ส่ำนี้
สามเดือนปลาย
เบิดเท่าใดนี่ตัวนี้
ตัวนี้เบิดอาหารอยู่สิบกว่าสอบเดะ
โอ้สองตัวนี่บ่
แม่น
อุ๊ยอุ้ยหมูตัวนี้คือใหญ่แท้
ตัวนี้ อ่า เป็นพ่อพันธุ์มัน
อุ๊ยคือมาใหญ่แท้เด็ดจักปีเด้
ตัวนี้มันสามปีเดะ สามปี เป็นพ่อพันธุ์
ไปไปเบิ่งหมูของเราแล้วเนาะต่อไปอีกเปียสิพาทุกคนไปเบิ่งหมูที่ว่าเปียเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์เนาะแล้วก็ <laughs> มันออกลูกแล้วแล้วเปียสิพาไปเบิ่งลูกของมันไปก่อนจะไปเบิ่งลูกของมันเปียสิพาไปเบิ่งแม่ของมันก่อนตริงนี่เป็นหมู <laughs> หมูแม่พันธุ์เนาะที่ว่าเราเลี้ยงมานำกันเลี้ยงมาจักเดือนมันจั่งได้ลูก
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนพู้น
สิบ รวมถึงอันนั้นแล้วก็แม่นสิบเดือน ระยะปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเอ้ยมันกินน้ำมันกินน้ำมันกินน้ำอุ๊ย <laughs> ไปเอ้ามันเป็นหยัง
มันอยากกินนม มันอยากกินนม
อ๋อไป
ไปสลับกัน
ต่อไปเปียสิพาไปเบิ่งหมูน้อยของเราเนาะที่ว่ามันออกลูกแล้วมันสิได้ลูกจักตัวมาแต่ตอนนี้เราก็มาฮอดหม้องที่ว่าหมูน้อยของเราอยู่แล้วเนาะหนึ่งสองสามตริง
เบิด
แต่ตอนนี้เราก็มาฮอดหม้องที่ว่าหมูน้อยของเราอยู่แล้วเนาะหนึ่งสองสามตริง
เบิดแม่นห้าโต
หาโตนะโอ้ยน่ารัก
ตัวนี้เกิดได้สองวัน
ตัวไหนมันบ่ เกิดได้สองวันบ่นี่
แม่น
นี่คือหมูที่ <laughs> โอ้ยมันดิน
ตัวใหม่
เอาตัวใหม่ตัวไหนที่มันเชื่องๆนี่คือหมูที่ว่าเกิดใหม่สองวันเนาะน่ารักนี่เป็นหมูที่ว่าเปียอ่าเลี้ยงเองเนาะแล้วก็ลงทุนเองทุนทั้งเบิดที่ว่าเราเลี้ยงแม่มันเราเลี้ยงแม่มันอ่ารวมทั้งเบิดปีหนึ่งแม่นบ่แล้วก็เอาปรุงลงก่อนต้นมัน <laughs> แล้วก็หัวอาหารที่ว่าเราใช้เลี้ยงจักจักเท่าไหร่เท่าไหร่
ก็เบิดอยู่ประมาณสองล้าน
สองล้านในการเลี้ยง
เป็นแม่พันธุ์
แม่พันธุ์เท่านั้นแล้วก็ลูกมันก็ อ่าเลี้ยงประมาณห้าเดือนเนาะลูกมันเลี้ยงห้าเดือนแล้วก็
ห้าเดือน
ตัวหนึ่งมันสิตกอยู่ห้าสอบแม่นบ่
แม่น ห้าสอบ
ตกอยู่ห้าสอบแล้วก็เราไปไล่เฉลี่ยเอาเนาะว่าสอบหนึ่งเท่าใดสมมุติว่าเราเลี้ยงห้าตัวมันก็ถูกซาวห้าสอบแม่นบ่
แม่น
เราก็ไปคูณเอาแต่ว่ามันก็สิมีหัวอาหารหกศูนย์ หกสองเนาะ
แม่น หกศูนย์มันให้กินได้ยาก ออกนมใหม่ใหม่
เนาะมาฮอดนี้คลิปของเราก็สิเบิดเพียงส่ำนี้แล้วก็ทุกคนสิสงสัยว่าเป็นหยังเสื้อตัวนี้กับเสื้อตัวต้นคลิปมันคือบ่คือกัน <laughs> เพราะว่าคลิปถ่ายแล้ววานนี้แต่ว่า <laughs> ลืมกดคลิป <laughs> มือกล้องลืมกดคลิปเนาะมาเบิ่งแล้วบ่มีคลิปก็เลยต้องมาถ่ายใหม่มื้อนี้เนาะ <laughs> สำหรับมื้อนี้เนาะคลิปของเราก็สิเบิดเพียงส่ำนี้ใครที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
เอ้า